สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ วันที่ 16 กุมภานะครับ 2568 เป็นนี่ครับ เป็นช่วงเวลาที่จะเข้าสู่หน้าร้อนนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาดูต้นชมพู่ในสวนผมนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับมีอะไรเกิดขึ้น วันนี้ก็พามาดูชมพู่นะครับ ต้นที่อยู่กลางแดดนะครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์ครับ ตอนนี้มัน นี่ครับ มีดอกแล้วครับ นี่อยู่นี่ครับ นี่ ต้นนี้อยู่กลางแดดมันจะออก ช่อดอกเร็วกว่าต้นที่อยู่ใกล้ๆร่มครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ เริ่มมาแล้วครับ นี่ พอถึงเวลามัน นี่อีกครับ พอถึงเวลาออกดอกมันนะครับ ก็จะเริ่มดอกนะครับก็ผมออกดอกช้าไปหน่อย ของคนอื่นนี่มกราเขาก็ออกดอกแล้วนะครับ ผมต้องนี่ เริ่มที่เนี่ยกลางกุมภาเนี่ยถึงเห็นครับ ต้นนี้ก็สูงไม่มากครับประมาณ2 เมตรครับ ผมให้มันสูงเท่านี้ครับ ผมตัดยอดมันตลอด มันให้ไม่ให้มันสูงไปกว่านี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะห่อไม่ไหวครับ นี่ มาดูไกลๆนะครับ สภาพ เป็นอย่างนี้ครับ ต้นนี้ก็ มีปัญหาใน ตัวอะไรไม่รู้มากินนี่ครับ กินเปลือกมัน เนี่ย แต่ก็ ไม่เป็นไร ปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติครับ มันยังออกผลให้เราได้อยู่ก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็บำรุงใส่ปุ๋ยมันแล้วก็ตัดแต่งกิ่งอยู่แล้วไม่ค่อยทำไปครับต้นนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> ต้นชมพู่ของผมก็ หิวน้ำมานานแล้วครับ ก็พร้อมจะเนี่ยเนาะ ทำดอก และปรากฏว่าตอนนี้ก็ ออกมันนี่แหละครับ มันจะมีตุ่มเล็กๆที่เกิดตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นนี่นะครับ ตาดอกนะครับ มันเริ่มขึ้นแล้วครับ มันเริ่มจะออกตาดอกแล้วครับ ตรงนี้ก็มี นี่ครับ แต่มันมองยากนิดหน่อย ใช้เวลานานมากเลยครับ โฟกัส เห็นไหม กล้องผมก็ไม่ค่อยดีด้วย ตอนนี้มันก็เริ่มนี่นะครับ ออกตาดอกแล้วครับเป็นจุดเป็นจุดไปครับ ก็อีกสักพักก็จะเริ่มเห็นเป็นตาดอกใหญ่ๆขึ้นมานะครับ ของนี่ ชมพู่ทับทิมจันทร์ของผมเนี่ย มันจะนี่ครับ จะออกดอกช้าไปหน่อย ของคนอื่นเนี่ยตอนตั้งแต่เนี่ย ประมาณปลายมกราเขาก็ นี่นะครับออกดอกได้กินผลละ ของผมนี่ตามธรรมชาตินี่ มีนานั่นถึงจะออกเต็มต้นนะครับ ตอนนี้มีแค่ใบยังไม่ออกนี่เท่าไหร่ เริ่มมีตุ่มตาดอกขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ <coughs> เรามาดูตรง นี่ครับ นี่ เป็นตุ่มตาดอกนะครับไม่ใช่ นี่นะครับ ไม่ใช่ยอด ถ้ามันกลมๆอย่างเงี้ย มีปลายกลมๆใช่อ่ะ เป็นตุ่มตาดอกละ เดี๋ยวก็รอมัน โตๆขึ้นไป ระดับหนึ่งเราค่อยให้น้ำครับตอนนี้ก็กักน้ำมันไปให้มันรู้สึกว่าเหมือนจะตายครับ พอต้นชมพู่มันเหมือนจะตายมันก็จะพยายามผลิตลูกออกดอกอะไรออกมานะครับ พอมันฟอร์มตัวเป็นผล สัก แบบมะเขือพวงแล้วก็ค่อยอัดน้ำให้มันครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะได้กินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ รออยู่ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีเรามาดูต้นนี้ดีกว่า อันนี้ชมพู่ ไม่ใช่ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับเป็นชมพู่เพชรสายรุ้ง มันมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง รู้สึกว่ายังนิ่งครับขนาดอายุ2 ปีแล้วนะครับ2 ปี แต่ก็ยังนิ่ง ไม่รู้ว่ามันจะได้กินผลหรือเปล่านะครับต้นนี้ สูง2 เมตรแล้ว ต้นมันก็จะ นี่แหละมันน่าจะให้ ผลมานิดหน่อยนะมันไม่เห็นสักนิดเลยครับ การปลูกพืชนี่ต้องใช้ความอดทนครับผม พูดกันเป็นปีๆเลยนะ เนี่ย2 ปีขั้นต่ำ ต้นสูงอย่างนี้ละแต่ก็ไม่เห็นผลต้นนี้ เรามาดูต้น ทางนี้ละกัน เดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปมาให้เพื่อนๆดูเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ